ต่อไปราศีพฤษภค่ะ
ไปครับ ครับ
ราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ตัวเจ้าชะตาเองดาวศุกร์นะสว่างสดใสที่เรือนพันธุนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเจ้าชะตาค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้มักจะมีอะไรอะไรที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องวงวานวงตระกูลทั้งหลายยวดยานพาหนะสถานที่ประกอบการก็ได้จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม ได้คู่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 ธาตุด้วยนะครับ
ค่ะได้คู่ธาตุด้วยเพราะฉะนั้นคู่ธาตุก็ ยิ่งยิ่งยิ่งกว่าคู่สมพลอีกนะคะคู่ธาตุนี่เรียกว่าพลังเขาเรียกพลังช้างสารนะคะที่จะผลักดันให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะประสบความสำเร็จได้แบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวคู่ธาตุเนี่ยนะคะ
ครับ นี่ทั้งทั้งตัวเองได้ดาวพฤหัสมากุม
ใช่
ได้พุธดาวพฤหัสมาทับลัคนา
ค่ะ
แล้วยังได้คู่ธาตุนะครับอยู่ในพันธุอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ ญาติพี่น้องวงวานวงตระกูลสถานที่ประกอบการบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินทรัพย์สินยวดยานพาหนะ
ดูดีไปหมด
ให้ ดีไปหมดให้คุณ
เลขเลขรถนี่เป็นเลขนำโชคได้ไหม
โอ้ได้อาจารย์
ได้เหรอ
ได้นะเลขรถ
อาจารย์ไม่ต้องกระซิบเดี๋ยวคนดูเขาอยากรู้
<laughs> เดี๋ยวคนเขาอยากรู้ได้ค่ะ
เออ
ได้เลยให้คุณพันธุให้คุณ
ครับ ได้ถึงวันไหน
หนักแน่นด้วย
นี่ได้อีกได้อีกงวดหนึ่งนะซื้อลอตเตอรี่ได้อีกงวดหนึ่ง
ได้อีก หาถึงวันไหนคะอาจารย์
สิบหกก็ยังอยู่แบบนี้เลย
อ๋อยังอยู่ได้ค่ะ
แล้ววันที่สิบหกเนี่ย
ค่ะ ดาวอาทิตย์
โอ้ ดาวอาทิตย์มาไม่ทัน
อ่า
ลอตเตอรี่ออกไปก่อนนี่ได้คู่นี้เลย
ออกไปก่อน แต่คู่ธาตุให้คุณอยู่
ครับ
นะคะให้คุณอยู่เลขบ้านพันธุนี่เลขที่บ้านนะคะ
ครับ
ให้คุณนะคะเลขบ้านเลขรถนะ
ครับ
ติดติดไว้บ้างติดติดไว้บ้างนะคะ
เลขบ้านเลขรถเลยนะอ่าอาจารย์ตุ๊กตาบอกแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ <laughs>
นะฮะแล้วเขามีมีลาภไหมปุตตะเขา
ค่ะ มาดูซิ
ปุตตะเขาเป็นยังไง
อาปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าปุตตะคือโชคฟุกฟลุก
ครับ
นะคะมีโอกาสนะคะในเมื่อในเมื่อบอกว่าให้ซื้อเลขติดไว้แล้วแล้วปุตตะเนี่ยคือโชคฟุกฟลุกก็มีโอกาสนะคะ
อ่าเพราะ
ที่จะมีโชค
เพราะปุตตะก็ไปอยู่กับคู่คู่สมคู่มิตรด้วยพอดีเนาะอืม
มีโชค ใช่ มีคู่มิตรด้วยก็ถือว่าปุตตะมีโชคนะคะก็ลองเสี่ยงไว้บ้างแต่อย่างไรก็ตามนะคะว่า มันอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะมันอาจจะมาจากได้มาจากสิ่งอื่นๆก็ได้ปุตตะโชคมาจากสิ่งอื่น
ครับ ครับ อาจจะมาจากงานใหม่ๆก็ได้
เออมาจากงานใหม่ๆมาจากไอเดียใหม่ๆมาจากความคิดใหม่ๆก็ได้นะคะ
ครับอ่า
ค่ะนะคะ
อ่ามาดูการเงินครับการเงิน
มาดูการเงินของราศีพฤษภคือดาวพุธนะคะ
ครับ
ดาวพุธก็มาอยู่ในเรือนของพันธุแปลว่าเงินนี่
ถอยหลังเกือบทั้งเดือนเลย
ถอยหลังเกือบทั้งเดือนแล้วค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ นอกจากถอยหลังเกือบทั้งเดือนแล้วเนี่ยอยู่เรือนพันธุเนี่ยเงินเนี่ยอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
อ่า
อยู่ที่สถานที่ประกอบการก็ได้นะคะอยู่กับยวดยานพาหนะอยู่กับพี่น้องวงวานอยู่กับอะไรได้หมดให้คุณ
ให้คุณ
ให้คุณแต่ว่า
ไม่ใช่ซ่อมบ้านนะ
เขาไม่ใช่สอง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอย่างที่ บอกนะคะว่ามันก็ให้คุณดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ไม่ถือว่า
ขายของที่บ้านนี่ขายได้
ขายของที่บ้านได้หาได้ค่ะได้ค่ะ นะคะหรือใช้บ้านเป็นเป็นอะไรฮะเป็น เป็นเป็นสถานที่ที่ทำเงินทำทองอะค่ะ
ออฟฟิศเป็นออฟฟิศก็ได้
ออฟฟิศค่ะเป็นสถานที่ทำเงินทำทองได้เลยนะคะ
คนราศีพฤษภนะครับ
ในช่วงเดือนนี้คนราศีพฤษภ
วันที่ยี่สิบสองสิงหายี่สิบสองครับ เนี่ยฮะอ่าดาวพุธจะเยอะกลับมา
อ่า ดาวพุธถอยกลับ
อยู่เข้าเรือน connection
เข้าเรือนสหัชชะนะคะการวิ่งเต้นติดต่อการสังคมนะคะให้คุณถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตำแหน่งก็ตามนะคะ
ครับ
ตรงเนี้ยแต่เนื่องจากว่า อ่า อ่าอยู่เรือนสหัชชะเพราะนั้นเนี่ยค่ะการวิ่งเต้นติดต่อการสังคมนะคะคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อาจจะมีการเข้าสังคม อยู่นะคะก็ถือว่าดีนะคะ
ก็ดาวธาตุน้ำครับอาจารย์
ได้อยู่ ดาวธาตุน้ำ
เข้าเรือนน้ำ
เข้าเรือนน้ำเพราะฉะนั้นมัน
แม่ธาตุด้วย
อ่าค่ะใช่ค่ะมันก็จะมีอะไรที่แบบมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนอะไร เคลื่อนไหวให้มัน ส่งเสริมให้มันดีขึ้น
ต้องเคลื่อนไหวไว้
อ่าต้องเคลื่อนไหวไว้มันก็จะดีขึ้นนะคะค่ะอันนี้ก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะอาจารย์
อ่า พูดพูดถึงเรื่องการเอ่อเรื่องการ
การเงิน
การเงิน
การเงินนะคะอ่าอันนี้ก็ถือว่าอ่าถ้าอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ก็ทำอะไรก็ มันก็จะแบบ มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะหรือว่ามีแบบมีความลื่นไหลตามสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็ถือว่า
ครับอย่าอย่าฝืนครับต้องยืดหยุ่น
อย่า หาต้องหาใช่ค่ะเพราะมันมันก็จะผ่านไปได้นะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะแม้จะไม่มีตำแหน่งแต่ในเรือนธาตุน้ำนะคะอะไรอะไรมันจะผ่านไปได้แบบสบายๆแล้วก็นอกจากสบายๆแล้วจิตใจเบิกบานด้วย
อ่านะฮะ
อ่าจิตใจเบิกบานด้วยนะคะ
งั้นไปดูเรื่องการงานดีกว่าครับ
ไม่เครียด อ่ะมาดูการงานนะคะ ราศีเมอ่าราศี
พฤษภครับ
พฤษภนะคะ
การงานก็ดาวราหูครับ
อ่า ดาวราหูนะคะดาวราหูนะคะไปอยู่ในภพของลาภะ
ครับ
อยู่ในเรือนลาภะนะคะเมื่ออยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็ต้องบอกว่าการงานเนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะมีลาภมีผล ประโยชน์หรือสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยก็จะให้คุณให้ผลประโยชน์กับเจ้าชะตา
เกิดความสำเร็จ
เกิดความสำเร็จหาได้ค่ะก็ให้ผลประโยชน์กับเจ้าชะตาดีเลยนะคะ
ครับ
หา แล้วก็สัมพันธ์โยกถึงเจ้าชะตาด้วยนะคะ
อ๋อ
สัมพันธ์ถึงเขาเรียกว่าอย่างเงี้ย
โยกโยกหลัง
ค่ะโยกหลังสัมพันธ์ถึงเจ้าชะตานะคะก็ให้คุณกับเจ้าชะตาดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะถามว่าท่านมีความกังวลใดๆไหมเพราะว่ามันเป็นดาวราหู
ครับ
นะคะก็ไม่ต้องกังวลละค่ะเพราะดาวราหูตรงนี้เนี่ยมันไม่มีตำแหน่งแม้ว่าจะให้คุณหรือให้โทษเพราะว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ก็ไม่มากนะคะก็ไม่มากนะก็ถือว่าเกณฑ์ไม่มากนี่คือมันเป็นเกณฑ์ปกตินะถ้ามันไม่มีตำแหน่งนี่คือเท่ากับได้เกณฑ์ปกตินะคะ
ก็ไม่มาก อืมฮะก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่เสีย
ค่ะ ก็ไม่ไม่ดีไม่เสีย
ไม่ดีไม่เสีย
ไม่ดีไม่เสียเพียงแต่ว่าเป็นดาวบาปเคราะห์มันก็อาจจะ
อ่า
ได้มามันไม่ใสไงฮะอาจารย์ได้แบบไม่ใส
ครับ ได้ลาภแบบไม่ค่อยโปร่งใสนะ
เออไม่ได้แบบไม่ใสคือมันมันไม่ชัดน่ะ
อ่า
อ่าไม่ชัดเจนเงาเงามัวมัวได้หรือไม่ได้อะไรแบบนี้แต่มันก็
ยังมีความไม่อึมครึมอยู่อ่า
อ่าแต่มันก็ได้มานั่นแหละ
อ๋อแต่ก็ได้เนาะ
แต่มันก็ได้มาแต่หมายความว่าที่บอกว่ามันไม่ชัดเจนเลยที่นี้คือมันเหมือนกับ
แต่ มันไม่มีแหล่งที่มาชัดเจนอ่า
เออมันไม่มีแหล่งที่มาค่ะใช่เลยค่ะใช่ค่ะประมาณเนี้ยนะคะ
ครับก็ถือแต่ถือว่าได้นะฮะถือว่าได้
ถือว่าได้ค่ะค่ะ
นะครับผ่านพ้นวิกฤตไปได้ละ
อืมค่ะ
อ่า คู่ครองเป็นไงครับอาจารย์ดาวอังคารมาอยู่กับตัว
มาดู ดาวอังคารไปอยู่กับตัวเนี่ยถือว่ามี ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คู่ครองนี้ให้ความสำคัญกับตัวเองนะ
มาเอาใจเรานะ
เอาใจ ผูกพันคู่ครองมาอยู่กับตัวเนี่ยถือว่าคู่ครองเข้าไปนั่งอยู่ในตัวในใจของเจ้าชะตาได้
อ๋อ
คู่ครองเข้าไปนั่งอยู่ในใจของเจ้าชะตาแปลว่า คู่ครองถูกใจเรา
แปลว่าจีบติด
จีบติด
เพราะดาวพฤหัสมามามาทับรักเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงาน
อ่าใช่ค่ะ
เนี่ยเจอเนี่ยฮะนี่คือเดือนที่จะเจอคนรักนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเดือนที่จะเจอคนรักมีโอกาสตกร่องป่องชิ้นได้
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะใครบอกว่าคนเกิดราศีพฤษภยังไม่มีคู่ เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละ
เจอละ
ค่ะ
เจอเจอแบบที่ถูกใจเลยละอ่า
อาจารย์เหลือกี่วันคะอาจารย์ให้กำลังใจเขาหน่อย
ถึงวันที่ยี่สิบห้า
เออรีบ
นะครับ ยี่สิบห้ารีบๆเลยคนราศีพฤษภนะใครยังไม่มีแฟนนะครับ คนที่ถูกใจจะเข้ามาให้เจอแล้วล่ะครับภายในวันที่ยี่สิบห้านี้
ๆอ่า
นะนะครับ
ให้กำลังใจนะคะ
ครับ
ค่ะนะคะดาวคู่ของก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะอาจารย์
ฮะครบถ้วนฮะเราไปต่ออีกราศีหนึ่งครับอาจารย์
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ค่ะ